ว่าจัง
อ่ะทุกคน มันมีหนอนด้วยเห็นไหม
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Y.O. Chit นะทุกคนแล้วก็
สอน Y.O. Chit นะครับผม
สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสมัย Today นะคะ
ครับผม
วันนี้เราก็จะมาทำคลิปทดลองนะครับแตงโมกับยาโวแล้วก็มะไฟ
แตงโมกับยาโว
มะเฟือง
มะไฟ
ฟักแฟนครับผม
ฟักแฟนนะทุกคนฟักแฟนนะแล้วก็เอายาวงมาใส่ในฟักแซงนะครับฟักแฟนครับผมฟักแซงเลย อันนั้นแหละครับเดี๋ยวคนนี้ทุกคนรู้จักไหมครับ
รู้จักสิคะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกวลีสาวสวยวิเศษอยู่ชั้นมัธยมศึกษากศนค่ะ
คือตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองฟักแฟนระเบิดแตงด้วยยางมวนนะครับผมคือก่อนที่เราจะมาระเบิดฟักแฟนนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองเป็น
ติชะ
แตงโมก่อนนะครับผม
แตงโมครับผม
ใช่ครับผมโอเคเดี๋ยวเราว่าเรามาเริ่มระเบิดกันเริ่มใส่ยางวนระเบิดเลยไหมเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มระเบิดกันเลยครับผมมา
อันนี้แตงโมนะทุกคน
ครับผมอันนี้จะเป็นยาวง
แบบใหญ่เลยนะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราจะให้น้องเกียวมาจับลูกแตงโม
มา
จับไว้ จับไว้แบบนี้นะ
นี่กลัวระเบิดจังเลย
คือตอนนี้
เกียวกลัวมากเลยทุกคน
เฮ้ย
มันจะระเบิดไหมอ่ะ
มันจะระเบิดเริ่มไหม วันนี้
มา
เราไม่ได้เข้าป่านะทุกคนคือตอนนี้เรามาหนีออกจากป่าแล้วก็มาทดลองของนะครับผม
เอาเวลาฉันขึ้นมา
ว่าเกียวใส่ครับให้ที่จับไหมครับ
ในเกียวเราใส่บ้าง
เดี๋ยวลองใส่คนละรอบ นี้นะครับผม
แล้ว
ตอนนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองจับนะครับเดี๋ยวผมจะให้ท่านชิตเขามา ใส่ยางวงครับผมมา
อันนั้นทุกคนตอนนี้ผมก็จะท้ายมา เดี๋ยวผมก็จะท้ายมาเตะเลยนะทุกคนคือแบบ ซ้อม เป็นไรครับ
พอที่หมด
ทีละชิลี
โทษโทษโทษเทพาอะไรเทพาเราทีละเชื่อเลย
ว้าวขอโทษมันก็ยังมาเราสอนนักกีบง
เว้ย
โอ้ยขอโทษยาย
ใส่เลยเฮ้ยตอนนี้นะครับก็ใกล้จะระเบิดเฮ้ย
เอ้ยยังไงก็ไปเธอคนเดียวที่จะเจอ คนอื่นจะไม่มองละโสตา ได้เว้ยเจือเว้ยพอนะพี่นะตอนนี้รับสื่อหล่อเลิกกีฬาเทียบพันนี่ว่าเลยเลย
เราจะใส่แบบเท่ๆนะทุกคน
ใส่แบบเท่ๆเลยไหนลองใส่ดิ อ่ะใส่เลยใส่แบบเท่ๆเลยใส่ลง
แค่นี้ครับ
ว่าจัง ว่าจัง
คือตอนนี้นะครับมัน แตกแล้วผมใส่ต่อใส่ต่อ
มาแต่แล้วทุกคนจะใส่แล้วทำไม
ว้าว
ไปเลยทุก
ด้ามาเลยรุ่นในป่าเจ
อ่ะทุกคนทุกคนคือตอนนี้แตงโมของเรามันก็ แตกไปแล้วครับผมตอนแรกเราคิดว่ามันจะระเบิดนะทุกคนอันนี้มันไม่สามารถระเบิดได้ครับผม อร่อยไหมครับ
Oh my God, who the hell cares?
โอเคบาย
ทุกคน มันมีหนอนด้วยเห็นไหม ดู
ทุกคนเราก็
ทุกคนตอนนี้เราว่าแตงโมของเรามันไม่สำเร็จครับผมโอเคเดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำการฟับแฟนกันนะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมโอเค
ใช่แล้วทุกคนแล้วใช่แล้วครับทุกคน
ตอนนี้เราว่าเรามาเริ่มระเบิดฟับแฟนของเรากันเลย
เรามาเริ่มกันเลยครับผมเรามาเริ่มกันเลยครับ
มา
ทุกคนเรามาเริ่มกันเลยนะ
มาโอเค
จ้า พี่ใจ
ทุกคนตอนนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะใส่ฟับแฟนของเรากันแล้วนะครับผมโอเคใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
ใช่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราก็มาใส่เลยนะ
เราเริ่มใส่กันเลย
ทุกคนผมตื่นเต้นมากเลยนะทุกคน
ทุกคนตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเริ่มใส่กันเลยนะครับผม คือตอนนี้ทีละ2 โวครับผม
ทุกคนตอนนี้เราก็เริ่มมาใส่กันแล้วนะคือแบบสอบพูดเหมือนมันไม่ได้กินข้าวครับผมไม่ชอบครับทุกคนตอนนี้ก็ รีบทานเลยทุกคนตอนนี้เราก็จะรีบทำให้มันแตกเลยนะ
ใช่ครับผม
โอ้ทุกคนครั้งแรกของเกลเนี่ย ดีใจมากเลยอ่ะทุกคนแบบมันตื่นเต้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 น
ใช่ใช่ใช่
สองครับคุณสอง
พอดีไม่มีคนช่วยผมเลยครับผมทุกคนแม่ง
ไม่มีครู
ไม่มีคู่ก็แค่เงา
เย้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 เอ้ยจุบัติดอ
เรากลัวว่าอันนี้มันจะระเบิดนะเราก็ต้อง ใส่แว่นเพื่อป้องกันนะครับผมผู้หญิงนี่ไม่ต้องสนใจนะทุกคน เราเล่นเดี๋ยวเราจะให้ใส่น้องเกียวครับ
เดี๋ยว
เกียวเดี๋ยวพี่ให้ใส่
เอาจะน่าบ้า ดูพี่สาวให้ใส่ดู เกียวสวยขึ้นมาทุกคน
คนไม่มีคู่ไม่ใช่คนที่ไม่มีค่า
คือตอนนี้นะครับผมเราก็ได้ใส่ไประยะหนึ่งแล้วนะครับคือมาดูกันว่าถ้ามันจะระเบิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผมถ้าระเบิดแล้วมันจะเป็นยังไงครับผมโอเคเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาเริ่มใส่กันต่อเลยทุกคนมา
ทุกคนตอนนี้นะคะมือเกียวเจ็ดหมดแล้วนะทุกคนดูสิแบบเป็นผู้หญิงที่
นั่งดู
บอบบางน่ารักตะมุตะมีโอโอเอเออาอาสมโลกิก็เดี๋ยวให้ตากล้องพี่เดนะคะมาอันนี้บ้างแบบปะโป๊
คือตอนนี้เราก็ได้ใส่ไประยะหนึ่งแล้วนะครับผม
เอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็เปลี่ยนคนนะคือแบบ ก็มาเปลี่ยนคนชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
คนสวย
คนสวยสวยมาจากไหนครับ
สวรรค์ค่ะ
สวรรค์มาจากไหนครับ
นางฟ้า
เป็นนางฟ้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นางฟ้าลงลงมา
พี่สาวพี่ชิปพี่เดย์มันจะแตะได้ไหมเนี่ย
อ่ะทุกคนตอนนี้นะครับผม
แต่ไม่แต่เดี๋ยวทุกคนดูนะ
ว่ามันจะเป็นยังไงยังไง
มันจะเป็นยังไง
ครับผมถ้ามาระเบิดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับผม
แค่อยากให้เจ้ารักรู้
แค่อยากให้เจ้ารักฟัง
แค่อยากให้เจ้ารักรู้
แค่
อยากให้เจ้ารักฟัง
แล้ว
จะไม่ขออะไรมากกว่านี้
1 2 1 2 3 1 2 1 2 1 1 2 1 2 3 1 2 1 2 ลีเดอร์พร้อม
พร้อม
ก็โดดทอซอ
ตาแลลอตาโมอดอตาโมมาดอตาโมทอซอเปิด
ปะโดทอซอ
ตาแลลอตาโมอดอตาโมมาดอนาโมบีชีโอโอโอ
ปกติเปลือยแย่ก่อน
ตา
จะได้ภาษากันเนี่ย
ตาตาตา
จือชายาเก๊ๆเนี่ยตะตะตะ
โอ้ทุกคน
มือฮาลอลี
คือตอนนี้นะครับผมมันก็เริ่มแตกแล้วนะ
อะไรแตกครับ
ฟักแฟนครับผม
ฮะ
ฟักแฟนจะแตกแล้ว
มาแฟนเหรอครับ
ใช่ครับ
โอ้มันจะแตกแล้วทุกคนกล้าจับไว้ดิ
นะไอ้แกจับไหม จะจับไหมจะ ไม่จับนี่หนีนะครับทุกคนการที่เรามาทาระเบิดแบบนี้ทุกคนอย่าดราม่านะที่เราทำระเบิดขึ้นมา
ระเบิดแล้วเขามีแต่
ครับ
ก็จู
ปลูชาเขามีแต่ปราชาเขามีแต่ปลูช
เปียกหมดแล้ว
ภาค
อาเมชอบปรุงชอบปรุงจะปรานาอาเมตะปรุงระปราระปรุงระปริงอาเมตะปรา
มินาครูดาจิครูดาจินาโปรกาโบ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 โกโก
ใส่ว่าสิบอทีมกัน
นี่สิบ้า
ใส่ว่า
สายว่าที่มีกันและกัน
เอาโอเคทุกคนตอนนี้เราก็
เนี่ยโอเค
มันจะแตกแล้วนะมันจะแตกหลายรอบแล้วนะแต่มันจะไม่แตกสักทีผมก็เซ็งมากเลยตอนนี้คือแบบ
อ้าวพี่เดียวได้ไหม
ทุกคนดู
อย่าให้มันรีบว่าดูดิ
เพื่อ มาเพื่อ
เฮ้ย
โอ้
ฮอตโตจ้า
เฮ้ย เออตั้งสติตั้งสติ
โอ้ เอ้ยไปชาลีล่าสุดให้ไปแล้วนะหนึ่งไลค์เราให้ไปแล้วหนึ่งไลค์
ทุกคนคือเขาเป็นอะไรครับผม
ร้องไห้นะคะ
โอ้
โอ้ โห คือตอนนี้นะครับผมคือ โอ้โหทุกคนคือตอนนี้นะครับผมมันก็ใกล้จะระเบิดแล้วครับผม
นะโอ้ขาแล้ว
มันใกล้จะระเบิดแล้วทุกคน
ร้องไห้แล้ว
คือผมนี่เป็นคนที่ไม่ค่อยจะยิ้มนะทุกคน ที่ผมถ่ายคลิปนี้นะครับผมทุกคนอาจจะเห็นนะครับว่าผมเป็นคนที่นิสัยนิ่งๆครับผม
เฮ้ยนั่นแหละครับทุกคนใช่แล้วครับ
ใช่ครับผม ผมนี่เป็นคนที่ไม่เป็นคนติ้นตองเหมือนพวกนี้นะ
ตีเต๋า
ทุกคนกลับไปดูตอนที่เขาเต้น ปะโดชอตอ
ปะตาแล่ลออันนี้เขาเรียกว่า
ไม่เต็ม
นักแสดงครับผมไม่ใช่
นักแสดง
นักแสดงนะทุกคนนักแสดง
ผมนี่นะทุกคนผมเป็นคนที่ใส่ซื่อๆไม่ติ้งตองแล้วก็เป็นคนที่
ใช่
ใช่ครับทุกคนใช่ใช่
ผู้ชายที่ นิ่งๆ
ใช่
ใช่จริง
ใช่ครับผม
ใช่ครับ แบบ เกียวยืนยันอีกหนึ่งเสียงค่ะใช่
ดูสายตาสิ
ใช่อะ
ทำไมต้องยิ้มแบบนี้ด้วย
ก็มันจริงนี่ครับผมนี่เป็นคนนิสัยผู้ชายซื่อๆแล้วก็
โอ้โห
ใช่ค่ะใช่ค่ะซื้อเบื่อ ซื้อเบื่อ
ซื้อบื้อ
อย่า
ไปซื้ออะไรครับ
นี่ไงกำลังนี่ไง กองยังให้มือมาเจอ
ฮัลโหลพี่ชิดอยู่ไหนมาช่วยหน่อยสิ เร็ว
ฮัลโหลเต้อยู่ไหน มาช่วยเขาหน่อยเร็ว
อ๋อเขาอยู่ที่ชอบแม่ตัวเองอยู่ไหนหรอ
ไหนขอดูโทรศัพท์หน่อย โหรุ่น limited เลยนะเนี่ย
โอ้โหรุ่นนี้ผมใช้มาปีกว่าแล้วนะ
อ๋อปีกว่า
คือแบบ ปีกว่าครับ
โอ้โห
แรงจัดแรงจัดครับผมไม่อยากจะพูดแล้วโอ้ยผมลงอ่ะครับ
โอ้แล้วจะโบหายไปไหน
ไม่รู้ฮะ
โอ้อีกครึ่งนึงมันอยู่นี่ครับผม ว้าวครึ่งนี้มาอยู่นี่ครับผมทุกคนแล้วอีกคนหนึ่งโอ้โห <laughs> นี่ของท่านชิดหรือเปล่าครับนี่ทุกคนตอนนี้ฟักแฟนของเราก็ระเบิดไปแล้วนะครับ
ทุกคน
เราก็สามารถกินได้เนาะ
กินได้
ทุกคน ตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่ระเบิดแล้วนะคือมันโคตรหนาเลยเห็นไหมแต่เราก็มาทดลองแบบนี้แหละคือเราเอายางวงมาทั้งหมดเท่าไหร่รู้ไหมครับ
ไม่รู้
200,000 วง
2-3 พันนะทุกคนคือแบบ
ไม่ใช่ครับผมห่อหนึ่งนี่มีกี่วงรู้ไหมทุกคนมามี 15,800 โค ใช่ครับผมถูกต้องนะ ทุกคนนี่นะทุกคนเดี๋ยวอันนี้ดูนะทุกคนเดี๋ยวผมจะมาลองดูนี่นะทุกคนดู เราแล้วผมไม่ทำหรอก เดี๋ยวดูข้างในนี่มันสามารถทำอะไรได้หลายอย่างนะทุกคนเนี่ยมันสามารถที่จะใหญ่มากเลยทุกคน ดูนะ
ฮัลโหล แต่เอโสทาเขา ทุกคนตอนนี้เราก็ระเบิดยาวโวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ
เมื่อกี้ ขอสารภาพหน่อยนะครับเมื่อกี้ ขอสารภาพหน่อยครับว่าเมื่อกี้รู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกดีมากเลยครับ
ตอนนี้นะครับผมเราก็ระเบิดอะไรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมตอนนี้ยาวงของเราก็ประมาณนี้นะโอเคเดี๋ยวเราก็จะเก็บยาวง
เราก็จะเก็บยาวงแล้วเราก็จะกลับบ้านแล้วนะ
ใช่ครับผมก็สำหรับคลิปนี้ เท่านี้ครับผมก็เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สมัยทูเดย์ ถ้าชอบใจคลิปนี้ก็
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
และ
กด dislike ไว้
ให้กับพวกเราด้วยนะครับผม
อย่ากด dislike นะครับผมคือแบบ
เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
บ๊ายบาย